อ่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจนะครับ วันนี้รับอีกหนึ่งคัน Toyota Fortuner ปี ศูนย์หก นะครับ คันนี้มาตรวจเช็คซ่อมบำรุงนะครับ เจอปัญหาเกี่ยวกับ พี ศูนย์ศูนย์เก้าสาม นะครับ ก็คือเกี่ยวกับปั๊ม ปั๊มตัวนี้มีปัญหานะครับ แต่ประเด็นเรื่องมาครับ โคตรโชคดีนะฮะ เป็นของท่านนะครับ ให้ดูนะครับ ชุดสายพานไทม์มิ่งนะฮะ เกือบจะขาดไปแล้วนะครับ โอ้ยแม่เจ้านะฮะ นี่เป็นขุยผุยผงเลยนะ หยิบให้ดู นี่ นี่เศษของสายพานไทม์มิ่งนะครับ โชคดีนะฮะที่มาก่อนไม่งั้นเครื่องยนต์พังเสียหายนะครับ ถ้าสายพานไทม์มิ่งขาดนี่วาล์วนี่ พังแน่นอนนะครับ ต้องเปิดฝาสูบเลยนะครับ อันนี้โชคดีไปนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ เพิ่มเติมชุดสายพานไทม์มิ่งหนึ่งชุดนะครับ ทีนี้มาดูกันต่อนะ สาเหตุที่สายพานไทม์มิ่งนะ มันกินหายไปครึ่งหนึ่งนะครับ ก็คือเกิดจากตัวหนอนตัวนี้นะ ที่ไปทำมานะครับ คือตัวนี้น่าจะเกิดการที่ว่าสายพานไทม์มิ่งนะ มีปัญหามาก่อนหน้านี้ก็คือ ตัวลอกเนี่ย ตัวน็อตทองเหลืองตัวเนี้ยที่เขาทำขึ้นมาใหม่เนี่ย มันน่าจะมีอาการแบบรูด รูดมาก่อน เลยไปทำเกลียวทองเหลืองนะครับ มาใส่นะฮะ ทีนี้ใส่นะตำแหน่งมันไม่ตรงนะครับ พอตำแหน่งไม่ตรงปุ๊บ เลยทำให้สายพานนะครับ มันกินลึกนะ กินไปเรื่อยๆนะ <laughs> กินจะเหลือ เหลืออยู่ครึ่งเดียวนะ โอ้โห อ่า เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเราจัดการให้ใหม่นะทำให้ใหม่นะครับ ต้องได้ลองแหวนนะ เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่าสำหรับการแก้ไขปัญหาครั้งนี้นะ เพิ่มแหวนอีกหนึ่งตัว แล้วก็ดูตำแหน่งของสายพานนะว่ามันเอียงไหมนะ ส่วนในงาน พี ศูนย์ศูนย์เก้าสาม นะสำหรับคันนี้ต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวพาไปชมไปดูครับ แล้วก็มาดูปัญหา พี ศูนย์ศูนย์เก้าสาม ใน โตโยต้าคันนี้นะครับ ก็คือปัญหาเกิดจากน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นหลักนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงเป็นหลักจริงอยู่นะครับ แต่ว่าประเด็นคือต้องดูแลบำรุงรักษาเขานะครับ รถยนต์นะ ไม่ใช่ใช้อย่างเดียวนะครับ ผ่อนหมดก็ต้องซ่อมนะ การซ่อมก็เหมือนการดูแลบำรุงรักษานะครับ ให้รถมันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ ดูนะ คันนี้เห็นเห็นเลย Scv วาล์ว ไหมครับ คันนี้เพิ่งทำการแก้ไขหัวฉีดไปนะครับ ดู ดูดูดู ให้ดูเลย
เอ๊ะทำไม
เอามือลูบให้ดู ดำมาก เปลี่ยนปั๊มเติมได้ไหม อยากบอก เอฟ ซี นะ นี่ ดูสภาพ ดำนะ ปั๊มโลดำหมดทุกหัว นี่ดู Scv วาล์ว ตัวใหม่นะครับ คันนี้ ต้องแจ้งนะฮะ เปลี่ยน Scv วาล์ว ด้วยนะครับ แล้วก็ปั๊มนะครับ หนักหนักหนาสาหัสอยู่นะสำหรับคันนี้นะ เกินเยียวยาจริงๆ ดู
ไม่ เกณฑ์
แกน เป็นรอยเห็นไหมครับ ตรงนี้
ไม่
อ่าเห็นไหม
เข้าน้ำไม่ได้
เราต้องดูสาเหตุก่อนนะ แล้วก็หลักๆคือที่น้ำมันดีเซลนะครับ ที่ลงใน เครื่องก็จะเจอปัญหาตรงนี้นะฮะ คือซีลปั๊มตัวนี้นะครับ รั่วนะฮะ ระวังให้ดีนะครับ ขับรถขับลา ก็ต้องตรวจเช็คตรวจสอบบ้างนะครับ คันนี้ น้ำมันเชื้อเพลิงดำขนาดนี้เราจะไม่ปล่อยไว้ ให้มันลอยนวลแบบนี้นะฮะ คันนี้ ผมจะให้ยกถังน้ำมันนะครับ ลงมาล้างนะครับทำความสะอาดใหม่นะครับ อ่ะ กองเชื้อเพลิงยังไม่ได้แกะนะ ดูขอดูกองเชื้อเพลิงหน่อยนะสำหรับ Fortuner คันนี้นะ ถ้าเปลี่ยนปั๊มเติมได้ แนะนำเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนปั๊มเติมปั๊มอื่นเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของคันนี้คือ แอร์ ไม่เย็นนะ เห็นคลัตช์คอมแอร์ไหมครับ มองเห็นไหม ปุ๊บ นี่คลัตช์คอมแอร์ เสีย
กองเชฟเลย
กองตัวนี้มันเข้าเข้า อยู่ที่ปั๊มนะตัวเนี้ยเห็นไหมสภาพ กองตรงตูดปั๊ม ดำโคตรๆนะ กองเชื้อเพลิง สะอาดไหม
ใช่
เออแต่ต้องเปลี่ยนนะควรเปลี่ยน เอ๊ คันนี้รู้สึกว่าล้างกอง ไอ้ถ้าจำไม่ผิดนะคันนี้รู้สึกว่าเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนหัวฉีดกับเรานะแล้วก็ น่าจะมี ล้างกองเชื้อเพลิงเอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนเปลี่ยนกองเชื้อเพลิงแล้วก็ล้างถังน้ำมันไปแล้วนะครับ คันนี้นะเดี๋ยวขอขอไปดูรายละเอียดก่อนว่าเราทำอะไรไปบ้างนะแต่หลักๆเลยวันนั้นเปลี่ยนหัวฉีดเปลี่ยนปลายหัวฉีด แล้วก็เปลี่ยนกองเชื้อเพลิง นะครับ โอเคนะ ถ้าไม่มาอีกในเครื่องยนต์พังหนักกว่าเดิมอีก <laughs> สุดๆไปเลยคันนี้ นะ ตอนนี้นะฮะ ตัดสินใจนะ เรา เปลี่ยนดีกว่านะครับ แล้วซ่อมก็ถือว่าหนักอยู่ นะ แต่ประเด็นคือซ่อมได้นะครับ ซ่อมได้ ปั๊มมีไว้นะฮะ บริการนะครับ ตอนนี้เราทำไปแล้วนะครับ เราทำไปแล้ว ทดสอบแล้วนะฮะ Scv วาล์ว เป็นของ ดี แม็ก นะฮะ เพราะว่า ต้องทดสอบก่อนใส่นะครับ
โอเคนะคะ
เวลาทดสอบก็ต้องใช้ Scv วาล์ว ของ ดี แม็ก นะครับ หาน็อตมาแล้วปืนไฟฟ้ายิง ดูแรงดันนะครับ ก็ชุดนี้นะ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้นะ ของเก่าเนี่ย เก็บไว้ เปลี่ยน ตัวที่เราทำไว้นะ ใส่เข้าไปนะสำหรับ ปั๊มคอมมอนเรล ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วนะครับ นี่ปั๊มตัวนี้เราใส่ลงไปแล้วนะครับ Scv วาล์ว เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ลูกรอก ที่เป็นปัญหานะฮะสำหรับตรงนี้
ดูว่าแต่ไทยแบบคือ
อืม เราจัดการนะครับ ลองแหวนให้ใหม่แล้วนะครับ ตำแหน่งมันไม่ตรงนะครับ ดู ความความห่างความต่างนะครับ ของสายพานไทม์มิ่งนะ นิดเดียวนะครับ
ข้าวผมว่าเนี่ย
เหลือประมาณแค่นิ้วชี้เองนะ ไม่งั้นได้เสียเงิน หลัก หลายตังค์เลยครับ หลายหมื่นอ่ะ นะ ถ้า ฝาสูบมีปัญหานะครับ ถ้ากระแทกเนี่ยบางทีฝาสูบ เสื้อเสื้อฝาสูบแตกได้ยกฝาสูบเปลี่ยนใหม่แน่นอนนะครับ นะ อินเตอร์อินเตอร์นะครับ ที่แตกนะครับ เปลี่ยนใหม่นะฮะ เดี๋ยวคอมแอร์ไว้ทีหลังนะ อันนี้งานจิ๊บจิ๊บนะสำหรับ การที่เรา ทำแอร์นะ งานแอร์นี่เป็นงานง่ายนะครับ งานง่ายแล้วก็ได้เงินไวนะฮะ <laughs> อันนี้ อันนี้งานยากนะ ได้เงินช้านะครับ ปัญหาเยอะ <laughs> งานทำเครื่องยนต์นะครับ แต่ก็ต้องทำนะครับ ด้วยอาชีพของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะใส่สายพานไทม์มิ่งนะครับ แล้วก็จะสตาร์ทเครื่องยนต์ดูก่อนนะครับ สำหรับเคสนี้นะ คราวนี้ ไทม์มิ่งนะครับ ใส่เข้าไปแล้วนะ ของเดิมเขามันกินชิดเข้าไปด้านในนะครับ อันนี้ออกมาออกมาแล้ว แต่ทีเนี้ย เราต้องสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็ ลองลองดู อ่ะ ทดสอบ ทดสอบ timing ก่อนนะ ก่อนที่จะประกบฝาเข้าไปนะครับ
เลือกได้แค่นี้แหละมันไม่
อ่ะ
ตัดข้างในแล้ว
ตอนนี้เราลองเราลองเบิ้ลนะฮะแล้วดูสายพานนะว่ามันเลื่อนเข้าไปลึกไหมนะครับ
มันไม่ยากหรอกผมว่า ผมเล่นมา
อ่ะ ตอนนี้เครื่องยนต์ติดแล้วนะ
เดี๋ยวเอาล็อกเข้าไป
เดี๋ยว
แก้ไขให้
ตอนนี้ดูรู้สึกว่ามันยังชิดเข้าไปด้านในอยู่
ไม่เยอะนะ
อ่ะให้ดูนะให้ดู มันยังชิดเข้ามาด้านในอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะลองแหวนนะให้มันเลื่อนออกมาด้านนอกอีกนิดนึงนะครับ นี่ เอาดับเครื่อง
เชื่อเรื่อง
อ่ะมือมือคำคำก็มุดกันไปนะครับ พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะฮะก็หยุดหนึ่งวันนะครับ เอ่อเร่งงานให้ เอฟ ซี ก่อนนะครับ เอารถสตาร์ทติดนะ เดี๋ยว คันนี้มีแนวโน้มนะครับที่จะยกถังน้ำมันลงมาเช็คใหม่นะครับ เมื่อกี้นะฮะผมโทรหา เอฟ ซี เลยนะตอนที่รื้อปั๊มออกมาแล้ว บอกว่าให้เปลี่ยนปั๊มเติมเลยนะครับ ปั๊มนี้เติมประจำ ไม่เอาแล้วนะ เปลี่ยนปั๊มใหม่นะครับ นี่ขั้นเทพแล้วนะครับ แต่ก็ว่า ต้องหมุนดูก่อนทุกครั้งนะ เอา เป็นไง อันนี้มีปัญหาต้องแก้ไขนะครับ เวลาสตาร์ทปุ๊บ สายพานกระโดดเลื่อนมา ต้องแก้ไข ต้องแก้ไขใหม่ไม่ได้นะครับ เขาวิ่งไปเขาจะเลื่อนเข้าไปอีก เร่งไปเลย เร่งไป
เอาไปไม่ได้แล้วแค่นี้แหละ
นะ สายพานนะครับ ก็ถือว่า ออกมาเยอะอยู่นะครับ
เข้าไปนิดนึง
ก็ ไม่ไม่ได้เข้าไปสีกับตัว กันฝุ่นนะ ของเดิมก็เข้าไปสีจนสายพานหายเลยสงสัยตอนที่ ไปทำนะเขาประกบเข้าไปเลยนะเลยทำให้ ไม่รู้สาเหตุว่าสายพานไปชนกับ ตัวกันฝุ่นด้านหลังนะครับ ของทัมมิ่งนะครับ
แค่ขายดีเลย
ดีขึ้นกว่าเดิมนะเดี๋ยวเราจะแก้ไขใหม่ให้มันอยู่ในสภาพเดิมนะครับ คือ ถามว่าตอนนี้ ใส่ไปใช้ได้ไหมใช้ได้นะ ถามว่ายังไม่พอใจนะ เดี๋ยวแก้ใหม่นะครับ สวัสดีเช้าเช้าวันใหม่อีกวันหนึ่งนะฮะเมื่อคืน ดึกนะฮะ ไม่ดึกหรอก ประมาณสองทุ่มนะฮะสองทุ่มก็เลิกละ เริ่มมืดเริ่มมอง ไม่ค่อยเห็นละนะ เหนื่อยเหนื่อยก็พักนะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุดงานของทางอู่นะครับ ก็ มาทำต่ออีกนิดนึงนะครับก่อน พรุ่งนี้ค่อยไปจัดเรื่องระบบแอร์นะครับไปดูระบบแอร์ที่เราบอกเมื่อวานมองไม่เห็นนะครับ ตอนนี้เราหนุนนะ ลอกโมเล่แล้วนะครับ ระบบแอร์ ที่บอกว่าคลัตช์คอมแอร์มันขาดนะครับ พอจะมองเห็นไหม อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวรื้อค่อยดูอีกทีนะครับ นี่ตัวนี้สำคัญนะสายพานสายพานไทมิ่งนะเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งนะครับ สำคัญจริง เจอของ ลอกเลียนแบบนะก็จะ ถ้าเอามือกดลงได้หรือว่าใช้แรงกดกับกับกำแพงหรือต้นเสานะ ไม่ต้องใส่เข้าไปนะครับตอนนี้ต้องใช้ปากกากดเท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้ได้นะฮะ ระวังให้ดี ลองดิ มันผิดพลาดตั้งแต่ตอนที่เขา ทำบูท ตัวด้านในนะครับ ผิดพลาดตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับเดี๋ยวพอสตาร์ทปุ๊บ สายพานขยับเข้าไปเลย พอเริ่มเช้าเราจะมองเห็นชัดเจนเลยนะครับ เมื่อคืนมันมืด นะ ไม่ได้นะยังไม่ได้เดี๋ยวเราวางใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวเราวางตั้งแต่ ตัวลอกนะ ตัวขาขาลอกขาดันนะครับแล้วก็ ตัวลอกเลยเดี๋ยวยิงยิงน็อตออกมาใหม่แล้วเสริม center ให้มันออกมาอีกนิดนึงนะครับ ผิดพลาดตั้งแต่ตอนทำเกลียวรอบแรกแล้วนะครับ อ่ะปรับ center เรียบร้อยนะทดสอบอีกทีนึงทดสอบ ตึ้งดูก่อนนะ เฮ้ยแจ๋วไป อ่ะออกมาห่างนะ ของเดิมของเดิม เมื่อเช้าที่ทดสอบคือให้ให้มองตรงนี้ให้มองตรงนี้ด้านใน มันจะเป็นรอยสีนะตอนนี้ไม่สีละนะแล้วเราปรับอีกนิดนึงนะ ออกมาอีกนิดนึง นะใช้ได้เลยนะครับ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อ่าเดี๋ยวให้ทีมงานเราปรับแล้วก็เดี๋ยว ออกไปวิ่งทดสอบกันนะครับตอนนี้ห่างแล้วสำหรับสายพานไทมิ่ง ของเดิมมันสีมันชนนะครับ มันชิดเกินไปแล้วปรับ center ใหม่อีกนิดนึงครับอ่ะคันนี้นะ timing ปรับให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ประกอบกลับนะครับ เดี๋ยวเราจะเลินนิ่งปั๊มนะครับแล้วก็ คันนี้ออกวิ่งทดสอบนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะจะจัดการ คลัตช์คอมแอร์นะเดี๋ยวเราเปลี่ยนคลัตช์คอมแอร์ให้นะครับ หลักๆของคันนี้คือหนึ่งวิ่ง โชว์โค้ด P ศูนย์ศูนย์เก้าสาม นะครับแล้วเป็นปัญหา นะ ถอดปั๊มออกมา คือดูค่าสดเนี่ยปั๊มไม่มีกำลังนะตอนแรกเราเรา ว่าจะเปลี่ยน Scv วาล์ว นะครับ แต่พอแกะออกมาดูโอ้โหต้องรื้อปั๊มเลยครับคันนี้ สกปรกมากนะฮะ อย่างที่เห็นในภาพนะคือความสกปรกของ น้ำมันนะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะแล้วการใช้นะดูแลบำรุงรักษาของ เอฟ ซี ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้รถอาจพังเสียหายได้นะ ก็คือไม่ยอมเช็คระยะนะฮะ หมื่นกิโลเนี่ย แนะนำนะครับเช็คเลยนะกองโซล่าเปิดดูเลยนะครับเข้าอู่เช็คกองโซล่าถ้าสกปรกก็เปลี่ยนนะถ้าไม่สกปรกก็ใส่กลับแค่นั้นเองนะครับก็ยืดอายุการใช้งานของ อ่าหนึ่งหัวฉีดสองปั๊มสามรางนะพวกเนี้ยถ้าสกปรกนะครับทำให้เครื่องยนต์เกิดปัญหาแน่นอนนะครับ ฮะกับ Fortuner นะครับ คันนี้พรุ่งนี้ทำแอร์นะครับเสร็จก็จะโทร เอฟ ซี มารับรถเลยนะครับ อ่ะ ศูนย์ศูนย์เก้าสามคันนี้คือปั๊มนะครับ แล้วก็แจ็คพอตนะเปิด ขณะที่จะรื้อปั๊มออกมาทำการ เช็คซ่อมนะก็คือเจอสายพานไทม์มิ่งนะฮะ โชคดีที่ไม่ขาดก่อนนะถ้าขาดก็เจอกันหลัก หลักหมื่นเลย หลายหมื่นนะครับถ้าวาล์วคดนะครับฝาสูบแตกนะครับ ลูกสูบบางทีเจอนะครับกระแทกปั๊มกับ วาล์วนะฮะเรียบร้อยหรือเครื่องนะฮะหนักไปอีกนะครับ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยครับก็อย่าลืมครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook นะครับอู่แง้เจริญการช่างนะครับ สำคัญที่สุดคือกระดิ่งครับกดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะฮะ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ